เครื่องประดับในมุมมองของธันย่า ธันย่ามองว่าเป็นงานศิลปะนะคะ บางทีงานศิลปะเนี่ยอาจจะอยู่ตาม museum พิพิธภัณฑ์ต่างๆ แต่เราสามารถเอางานศิลปะมาประดับอยู่บนร่างกายของเรานะคะ แล้วก็เพิ่ม value มูลค่า นั่นคือการให้คุณค่าของงานศิลปะในรูปแบบเป็นเครื่องประดับ เริ่มแรกเลยธันย่าก็ชอบในเรื่องของเสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาผ้าไทยอะค่ะไปที่ต่างประเทศนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายที่จะทำอย่างนั้น ปรากฏว่าได้รับเกียรตินะคะ เชิญจากทางแบรนด์ Tiffany Co ได้เชิญไปงาน Sit Down Dinner ที่ Opéra Garnier ที่ปารีสนะคะ เราก็รู้สึกดีใจจังเลย แล้วเราก็ได้ขออนุญาตในการใส่ชุดผ้าไหม แล้วเขาก็ให้ แล้วก็รู้สึกว่ามันไปกันได้กับ passion ของเรา แล้วก็เป็นจุดประกายที่ว่าถ้าเราอยากใส่ชุดที่เราออกแบบเอง เราสามารถเดินได้ในงานจิวเวลรี่ เราก็เลยซื้อจิวเวลรี่เพื่อจะได้ใส่ชุดไทยในงานนั้นค่ะ สำหรับชิ้นพิเศษที่ใส่อยู่นี้นะคะธันย่ามองว่าความพิเศษเนี่ยอยู่ที่การส่งต่อนะที่เรายังมีลมหายใจใช้ชีวิตอยู่ เราก็อาจจะใส่ในเรื่องของการเป็นเครื่องประดับ แต่จริงๆแล้วในส่วนของธันย่าเองเนี่ยอยากจะยกให้ลูกสาวเป็นชิ้น masterpiece ที่ไม่ได้มีชิ้นเดียวในโลกนะคะ แต่ว่าเป็น rare item ที่หาได้ยากกว่าจะได้แต่ละชิ้นมาประดับอยู่บนคอค่ะ